ช่วงนี้กำลังช่วง เมฆมาบังดวงอาทิตย์พอดีมีลม อันนี้ก็เป็นอีก เป็น อีกด้านหนึ่งนะที่ ของพระธาตุนาดูนนะที่จะมาถ่ายให้ญาติโยมได้ดูข้างบนก็เป็นการบูรณะของช่างนะ ช่างกำลังทาสีบูรณะ พระธาตุนาดูนอยู่นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะจะบ่ายสักบ่ายสองโมงนะโยม อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรนะโยมลูกสีเหลืองนะดกมากเลย ลูกมันพอนั้นแล้วมันก็เหี่ยวติดกับต้นมันนะลูกเหลืองๆ เต็มต้นเลยฮะ ไม่แน่ใจว่ามัน กินได้หรือเปล่านะนกกินได้หรือเปล่านะ แต่ดกมากเลยนะ
ออก โอ้มาสองรถบัสแหละ
อ๋อ บริเวณรอบๆก็มีคลองเยอะเลยนะโยมนันโอ้ใบใหญ่ใบเล็กนะใบ ใบที่อยู่ข้างๆอาตมานี่ก็ใบเบ้อเร่อเลยนะ
เนี่ยถ้ากำนันแบบนี้ก็ดี
อะไรนะ
ได้ทำบุญ
อ๋อเป็น
ผ้าใช่ไหมหรืออะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อลอกเหรอ
ก็มีรอบข้างล่างหมุน
เป็น อ๋อ
เวลาพอละอ่าพอเราเขียนบทแล้วอาจารย์มันก็จะหมุนหมุนม้วนไปอย่างนี้ค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็น ทำบุญ เป็นผ้า
ถ้าเขียนเหมือนเวลานั้นห่ม
อ่าห่มห่ม
ห่มพระประธานนี้ค่ะพระอาจารย์ก็ได้อยู่
อ่าอ่า
ก็ ก็เวลานั้นเขาก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะก็คือก็คือเหมือนที่คนทำบุญห่มผ้าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มาก็ทำแล้วก็เขียนชื่อ
<laughs>
ที่เป็นเนี่ยข้างล่าง แล้วก็พอเขียนเสร็จก็จะหมุน
โอเค
เคลื่อนย้ายใช่ไหมคะ
หมุนมาเลยใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบแบบนี้ได้ทำบุญห่มผ้าพระทั่วถึงนะคะอาจารย์แบบเนี้ย
อ่
ถึงแบบ
หยอดตู้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
า
ใช่ค่ะ พอหมุนหมดม้วนแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่ อันนั้น หมุนหมุนไป อันนี้ก็ดีเหมือนกันได้คนทำบุญได้ทั่วถึงค่ะห่มผ้าพระประธานทั่วถึงแบบนี้
อ่า นี่ก็จะมี
อ๋อเหมือนเขาเหมือนเขาเขียนเป็นเข้ามาจากที่ไหนที่ไหน
ผู้ที่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ก็เขียน
โอ้
ชื่อผู้ที่
แบบนี้ทั่วถึงดี
อันนี้ยาวหมดเลยนี่
ผู้ที่เราจะทำบุญอุทิศก็ได้นะฮะ และต่างๆนี่ แล้วก็ไปห่ม
พระประธาน อย่างนี้แบบเนี้ยทำบุญทั่วถึงดีค่ะห่มพระประธาน
เราต้องเขียนชื่อเรานะนะใช่ไหม
เขียนชื่อเราค่ะอย่าไปเขียนชื่อคนอื่นนะคะ
ไม่หมายถึงว่าไม่ต้องไปเขียน
ญาติพี่น้องทั้งหมดใช่ เหมือนเราอยากทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ได้แบบนี้เราก็เราก็เขียนชื่อเรา
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ประกอบ พิธีกรรมนะเวลางานประจำปีก็จะมีการฟ้อนรำมี หน่วยงานต่างๆได้มาจัดงาน บูชาสักการะพระธาตุนาดูนนะฮะ ที่ได้เห็นทางทีวีทาง โทรทัศน์ ช่วงนี้ก็มีฝนตกนะฮะต้นไม้ก็เลยเขียวชอุ่มนะ ดู ร่มรื่นดี เป็นไงบ้างโยมนัน
วันนี้ได้มาเที่ยวจริงๆวันนั้นมาเหมือนเหมือนคนเยอะ
ได้มาเที่ยวจริงๆนะ คนเยอะแล้วก็เลย
แล้วก็มีคนแก่มาด้วย
อ่า
ดูแลคนแก่
อืม
แต่วันนี้มาแบบได้เที่ยวจริงๆ
นี่ก็เป็นต้นไม้นะบริเวณ รอบๆพระธาตุนาดูนนะอันนี้ก็โยมกำนัน โยมวัดที่วัดหนองกี่นะ วันนี้ก็เป็นวันทำบุญเบิกบ้านที่หมู่หกนะ โยมกำนันก็เป็นเจ้าการนะเป็นผู้จัดแจงต่างๆ <laughs> ก็หลังจากที่ ทำกิจกรรมตอนเช้านะงานทำบุญเบิกบ้านตอนเช้าเสร็จแล้วก็ โยมกำนันแล้วก็โยมช่างที่ ก่อสร้างกุฏิที่วัดสังเวชเอ้ยกุฏิที่วัดหนองกีนะฮะแล้วก็พระอาจารย์อวิสิทธิ์วริโยนะ ก็ได้ ท่านได้เดินทางมาที่ ที่นี่นะวัดพระธาตุนาดูนนะตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านอย่างยิ่งนะพามา สถานที่ที่ รู้สึกว่าได้มาแล้วก็รู้สึกว่า ชื่นใจนะ